วิชาธรรมวิภาค นักธรรมชั่นโท ข้อที่ 1 พระเสขะผู้ยังต้องศึกษาคือศึกษาอะไร ชื่อว่าพระเสขะเพราะอะไร ตอบ ศึกษาสิกขาสาม คือ 1. อธิศีลสิกขา 2. อธิจิตตสิกขา 3. อธิปัญญาสิกขา เพราะเสร็จกิจอันจะต้องทำแล้ว ต่อไปข้อที่ 2 ปาพจน์สองได้แก่อะไรบ้าง ถ้าแจกเป็นสามจะได้อะไรบ้าง ตอบได้แก่พระธรรมและวินัย ถ้าแจกเป็นสามจะได้พระวินัย พระสูตร พระอภิธรรม ข้อที่ 3 วิโมกข์คืออะไร มีอะไรบ้าง ตอบคือความพ้นจากกิเลส มีสุญญตวิโมกข์ อนิมิตตวิโมกข์ อัปปนิหิตวิโมกข์ ข้อที่ 4 ปฏิสันถารคืออะไร มีอะไรบ้าง มีประโยชน์แก่ผู้ทำอย่างไรบ้าง ตอบ คือการต้อนรับแขกผู้มาถึงถิ่น มีสองอย่าง 1. อามิสปฏิสันถาร ต้อนรับด้วยสิ่งของ 2. ธรรมปฏิสันถาร ต้อนรับโดยธรรม เป็นอุบายสร้างความสามัคคีและยึดเหนี่ยวน้ำใจกัน แล้วก็ 2. เป็นการรักษาไมตรีจิตระหว่างกันและกันให้มั่นคงยิ่งขึ้น ต่อไปข้อที่ 5 รูปในขันธ์ห้าแบ่งเป็นสอง ได้แก่อะไรบ้าง จงอธิบายมาสั้นๆ พอเข้าใจ ตอบได้แก่มหาภูตรูปและอุปาทายรูป มหาภูตรูปคือรูปใหญ่ อันได้แก่ธาตุสี่ มีดินน้ำไฟลม อุปาทายรูปคือรูปอาศัย เป็นอาการของมหาภูตรูป เช่น ประสาทห้า มีจักขุประสาทเป็นต้น โคจรห้า มีรูปารมณ์เป็นต้น ต่อไปข้อที่ 6 เจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติ ต่างกันอย่างไร ตอบเจโตวิมุตติเป็นวิมุตติของท่านผู้ได้บรรลุฌานมาก่อนแล้ว จึงบำเพ็ญวิปัสสนาต่อ ส่วนปัญญาวิมุตติเป็นวิมุตติของท่านผู้ได้บรรลุด้วยลำพัง บำเพ็ญวิปัสสนาล้วน อีกนัยหนึ่ง เรียกเจโตวิมุตติเพราะพ้นจากราคะ เรียกปัญญาวิมุตติเพราะพ้นจากอวิชชา ข้อที่ 7 สังคตธรรมคืออะไร มีลักษณะอย่างไร ตอบ คือธรรมอันปัจจัยปรุงแต่ง มีลักษณะคือ มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความดับไปในที่สุด และเมื่อยังตั้งอยู่ ความแปรปรากฏ ข้อที่ 8 ญาณสามที่เป็นไปในอริยสัจสี่มีอะไรบ้าง ญาณสามที่เป็นไปในทุกขนิโรธสัจมีอธิบายอย่างไร ตอบ มี 1 สัจจญาณ ปรีชาหยั่งรู้อริยสัจ 2 กิจจญาณ ปรีชาหยั่งรู้กิจอันควรทำ 3 กตญาณ ปรีชาหยั่งรู้กิจอันทำแล้ว มีอธิบายว่า 1. ปีชาอย่างรู้ว่านี้ทุกขนิโรธสัจ จัดเป็นสัจจญาณ 2. ปีชาอย่างรู้ว่า ทุกขนิโรธสัจเป็นสภาพที่ควรทำให้แจ้ง จัดเป็นกิจจญาณ 3. ปีชาอย่างรู้ว่า ทุกขนิโรธสัจที่ควรทำให้แจ้งแจ้งแล้ว จัดเป็นกตญาณ ข้อที่ 9 ในอริยบุคคลสอง พระเสขะผู้ยังต้องศึกษา คือศึกษาเรื่องอะไร ผู้ศึกษากำลังสอบธรรมอยู่นี้ เรียกว่าพระเสขะได้หรือไม่ ตอบ คือศึกษาในอธิศีล ในอธิจิต และในอธิปัญญา อีกอย่างหนึ่งหมายถึง ต้องศึกษาและต้องปฏิบัติเพื่อมรรคผลเบื้องสูงขึ้นไป ยังเรียกว่าพระเสขะไม่ได้ ถ้าไม่ใช่พระอริยบุคคลเจ็ดจำพวกเบื้องต้น ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ 10 ทิฏฐิที่หมายถึงความเห็นผิดสองอย่างมีอะไรบ้าง 1. สัสสตทิฏฐิ ความเห็นว่าเที่ยง 2. อุจเฉททิฏฐิ ความเห็นว่าขาดสูญ ทั้งหมดธรรมวิภาคสำหรับนักธรรมโทมีทั้งหมด 10 ข้อ วันนี้ก็เลยเอามารวบรวม 10 ข้อที่คาดว่าน่าจะออกภายในปีนี้ ปี 2564 ก็ลองแบบลองศึกษาดูแล้วกัน คาดว่าน่าจะออกหลายข้ออยู่ ภายใน 10 ข้อนี้ ก็เอาแต่ข้อง่ายๆ มาเลยวันนี้ เอาแต่ข้อง่ายๆ